สมาคมศิลปินขับซอล้านนา ขอนำเสนอ ซออวยพรปีใหม่ ซอโดย ป๊อป ทศรรห์ สุนันทาสารปี ศรีพล จังกำ วิมลหงทอง บุญรัตน์นันตา วิไลชัยประการ อินเหล่าเมืองลวง วิชัยสันกำแพง เสียงปีเสียงซึงโดยสมาคมศิลปินขับซอล้านนา ไอ้โหน่งแก่งโฮะล้านนาบันทึกเสียง ในวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ขอเชิญท่านติดตามรับฟังได้แล้วครับ
ลอน ปีเก่าผ่านไปละปีใหม่เข้ามาความสุขหันษาจะมาหาพี่น้องสปะโรคาอย่ามาเกี่ยวก้องขอเจ้าพี่น้องตัวห้องสุขสันต์
เจ้าเฮ้ยขออำนาจองค์รัตนตรัยเป็นชัดกันภัยฮือวงใหญ่ปีน้องสิ่งศักดิ์สิทธิ์สำแดงฤทธิ์ปกป้องตัวคงเขตห้องของพี่น้องยิ่งใจ ปีเก่าเวียนหายล่วงลับปีใหม่มาตอนฮับสุขสมอารมณ์ใหม่ปีเก่าขุนข้องมัวมองบ่สบายปีใหม่สุขกายสุขใจเลิศล้วน
ปีเก่าผ่านไปปีใหม่เข้ามาสร้างความเฮฮาความสนุกสนาน
พร้อมหน้าวาระดิถีวันดีปีใหม่ขออำนวยโอยชัยคือได้สุขีไรตุกไรโศกไรโลกราคีขอคือมั่งมีเป็นเศรษฐีในห้างสุขตลอดปีสุขีบาสางซาสุขในอุราเหมือนนภาฟ้ากว้างสุขใสเปล่งปลั่งดังองค์อินสร้างฮืองามสลางดังทองท่า ปีเก่าล่วงก้าวผ่านไป ปีใหม่สุขใจหันซา ปีเก่าขอยกมือลาปีใหม่เข้ามาเฮฮาโตซน ปีเก่าล่วงผ่านไปขออำนวยโอยชัยไผ่ตึงบะบน นี่ละนอ ขอให้ล่วงปน
นายมนคือพ้นจากทุกข์คือสุขสวัสดิ์มงคลพิพัฒน์สวัสดิผลหวังสิ่งใดสมหวังดังกมลความสุขบันดาลดลฮือกู้คนตัวหน้า ปีเก่าก็ล่วงผ่านไปขออำนวยอวยใจฮือได้อย่างว่า นี้ละนอ ขออย่าตุกยากลำ
นาย ปีเก่าผ่านไปปีใหม่เข้ามาความสุขหันษาจะได้มาบังเกิดขอความสวัสดีสุขีล้ำเลิศขอพรประเสริฐสุขสามประการ
เจ้าเฮยอำนวยอวยชัยมิตรสหายใจยิงฮือลูกสาวเล่าคิงสมคะนิ่งเหมือนนางฟ้าสุขสวัสดีทั้งปีนี้ปีหน้าเปียทิโรคาอย่าได้มาเบียดเบียนปีใหม่ขอให้มีสุขหมดจากความทุกข์มีความสุขเสถียร
ลาทีปีเก่าเหมือนข้าวเมาไฟเตียนปีใหม่มาเวียนเหมือนแสงอรุณเบิกฟ้า ขออาราธนาเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์จงได้นิมิตฮือสำฤทธิ์ผล เนอ เจ้า สุขสมหวังเตี้ยงเต้าเหมือนกัน กู คน
ขออาราธนาบรรดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์จงได้ลิขิตนิมิตบันดาลผลสุขสามประการจงบันดาลดลคือพ้นกังวลวังวนฮ้อนไม่ทรัพย์สินเงินทองเข้าของลาภยศใจตึงบ่หมดเป็นโกดกองไว้ จิม แลนะ
ทรัพย์สินเงินทองมากงมาเกิดลาภอันประเสริฐกำเนิดอธิษฐานขอให้สมหวังได้ดังประณิธานการเงินการงานสำราญบ้านเบิกในสุภาวาระดิถีอำนาจกุลพระศรีนี้มาเปิดเลิกเกียรติยศงามงดกองเกิกมีแต่ความบานเบิกยินดี สมบูรณ์ผลผลในสากลลาโลกอ่านว่าเรื่องเศร้าโศกวิปโยคถอยหนีจตุรพิษมิ่งมิตรปนดีสุขีโจกดีสลีเตี้ยงมันอำนวยอวยชัยในดิถีวาระปารมีองค์พระหักษาหลายจัน จิม แลนอ
ปีเก่าเคยประมาทเพราะขาดสติปีใหม่ต้องดำริทำดีอย่าห่างไกลปีเก่าเคยขี้ค้านเนี่ยการบ่สบายปีใหม่ต้องคิดใหม่เรื่องใหญ่ๆกู้ด้านปีเก่าเคยใจฮ้อนย้อนเพราะความโหดปีใหม่จะไปโหดโตดหมู่เจ้าบ้านปีเก่าเคยปากเปาะอูเยาะต่อต้านปีใหม่ฮือปากหวานกูคน ปีเก่าทุจริตคิดโกงสารพัดปีใหม่ต้องขจัดฮือมันหายหนปีเก่าไผ่เคยจังฝั่งในกระมวลปีใหม่ฮือยินยนฮือหันโหนเตื้อน้อยปีเก่าเคยคิดมีจิตริษยาปีใหม่เข้ามาฮืออูจ่าจื้นจอย ทีม นั่นแหละเนาะ
ปีเก่าก็ชิบหายเพราะอบายมุขปีใหม่ ม่ฮือป้นตุกฮือสนุกสุขเสินปีเก่าเคยสนุกเลยตุกขาดเงินปีใหม่ฮือเพลิดเพลินฮือเจริญเตียงเต้าปีเก่าเคยบ้าหวยเพราะหวังลอยตังลัดปีใหม่ฮือเล่งลัดจัดการของเก่าปีเก่าเคยล่วงล้ำศีลธรรมพระเจ้าปีใหม่ฮือเขาฟังธรรม ปีเก่าเคยหูเบาเพราะเฮาเชื่อเขาง่ายปีใหม่นักแน่นไว้เหมือนไม้แบกหามปีเก่าเลยละโมบขี้โลภขี้อำปีใหม่ฮือกระทำความดีจอยจอยปีเก่าเคยชอบช้ำทำน้ำตาคลอปีใหม่นี่นอขออย่าน้ำตาย้อย จิม และน้อง
ปีเก่าเคยอ่อนแอเพราะว่าแพ้ภัยโลกปีใหม่เฮือมีโจ้ข้อโศกเฮือหดหายปีเก่าเคยแตกแยกเพราะคนแทรกทำลายปีใหม่เฮือห่วมใจวงใหญ่ปีน้องปีเก่าเคยเมาเหล้าฮาเฮปีใหม่เลิกเกเรลดเที่ยวเตลงพ้องปีเก่าเคยขี้ลักขี้จักขี้จ่องปีใหม่ฮือนิ่งนองสิงสิง ปีเก่าเคยเคินมาเมินเต็มที่ปีใหม่ปีนี้ฮือมีกู้สิ่งปีเก่าเคยอกหักจากยอดเตรียมคิงปีใหม่ฮือกู้ปิงไหลอิงแอบคอนปีเก่าเคยนอนกอดหมอนเดียวได้ปีใหม่ฮือสบายมีกู้ใหม่ห่วมซ้อน จิม นาเลโน
ปีเก่าเกยเตียวตีนบนบะหินบะแห่ปีใหม่เฮือป้อแม่ได้กับแตะซุปตีนปีเก่าเกยได้เตียวดินปีใหม่ขี่เครื่องบินได้นอนกินบนฟ้า ปีเก่าเกยตุกยากเงินทองปีใหม่ครอบครองเข้าของเสื้อผ้าปีเก่าเกยขาดทุนการขายการก้าปีใหม่ได้ราคากำให้ ปีเก่าเกยทำชั่วบกลัวความผิดปีใหม่ต้องพิชิตความฮิตหลากหลายปีเก่าเกยบ้าเข็นฆ่าทำลายปีใหม่ต้องละอายกรรมเวรเข็นข้องปีเก่าเกยคิดมีจิตระยำปีใหม่ต้องกระทำความดีงามปีน้อง จิม และน้อง
Happy New Year เฮามาเคลียร์ของเก่าจะได้เอิ้นเปล่าประกาศข่าวสารปีเก่าปีแล้วผ่านแพ้ววันหวานปีใหม่ปีหวานฮือเบิกบานเกิดลอยตั้งนี้ต่อไปอย่าได้เจ็บเป็นอย่างสุขังปะลังหนุ่มสาวละอ่อนน้อยรับได้เงินหมื่นตื่นได้เงินร้อยมีใจเป่งปล่อยยินดี สุขสามประการสวรรค์เตี้ยงเต้าสุขคนหนุ่มสุขคนเฒ่าสุขหนุ่มเน่าสาวจีตั้งนี้ต่อไปฮืออยู่ดีกินดีสุขป่าละมีสลีโอบอุ้มฮือมีความสุขหมดทุกสงสารเหมือนได้ขึ้นสวรรค์วิมานห่อคุม จีมและน้อง
ขอปานพรประเสริฐที่เกิดในโลกนี้บุญบารมีของพี่น้องช่วยหนุนสุขสวัสดีมีไว้เป็นทุนเจ้าข้าในคุณมั่งมูลตุ้นเต้าสดชื่นลื่นเลิงบันเทิงสุขสันต์เหมือนอยู่สวงสวรรค์วิมานจันทร์เก่าสวัสดีปีใหม่ทิ้งไว้ปีเก่าทุกชนหมู่เหล่าสวัสดี ทุกวันคืนนั้นนั้นอัศจรรย์ก็เกิดแสงธรรมบันเจิดกำเนิดสุดปีเกษมสมัยก้าวไกลเปรมปรีมอบสิ่งดีๆปีใหม่ปีแก้วพรมงคลพร้อมพังฮือยั่งยืนนานสิ่งศักดิ์สิทธิ์บันดาลอธิษฐานปั่นแล้ว จริง และน้อง
มีความมาเบิกบานและสำราญสมบูรณ์ความสุขเกื้อกูลมั่งมูลหันษาดังฟ้าเนรมิตลิขิตเส้นชะตาอยู่ในแดนสุขาวดีเก่าห้อง โอบล้อมด้วยเดือนและดาวส่องแสงสกาวแพรวพราวขาวผ่อง Happy New Year เชียร์คือพี่น้องทั่วคงเขตห้องมีใจ ให้ขึ้นจันฟ้าก่อนสุนัน
โอ้ใครขึ้นยังเปิ้นนะกะปีใหม่น่ะ
อายุวันนะสุขะภะละผิวพรรณวันนะกายะผ่องใสด้วยอำนาจพระศรีรัตนตรัยแคล้วคลาดปลอดภัยเนื้อวงใหญ่เจ้าบ้านปีเก่าผ่านไปปีใหม่เข้ามาสุขสันต์หันษาด้วยเงินตราหลายล้าน จีม และน้อง